ช่วงนี้เชียงใหม่อ่ะฝุ่นเยอะมากเลยนะคะ PM อะไรมาตึมนะคะ ก็เลยหมอก็เลยมาจัด chelation นะคะวันนี้ อาการของคนที่น่าจะมาทำ chelation อย่างเช่นอะไรบ้าง คนที่แบบรู้สึกว่าช่วงนี้เหนื่อยล้าอ่อนเพลียเนื่องจากพิษโลหะหนักสะสม ก็จะรู้สึกว่าหน้าตาหมองคล้ำหรือว่าจะเริ่มแบบว่าเหมือนแบบเหนื่อยเพลียพวกนี้นะคะ ก็คือพวกนี้มันจะมีแบบพวกพิษโลหะหนักเนี่ยสะสมมาเรื่อยๆเราก็ทำให้มีอาการเหล่านี้ หรือว่าแบบนอนหลับไม่พอแบบเหนื่อยล้าพวกนี้สามารถมา chelation ออกได้นะคะ อีกสูตรหนึ่งที่จะสามารถดีท็อกได้ดีมาก อันนี้ก็คือจะเป็น Signature นะคะ เนื่องจาก Signature เนี่ยสามารถดีท็อกได้เกือบทั้งอวัยวะทุกอวัยวะในแบบร่างกายเลยว่าได้ ก็คือดีท็อกอนุมูลอิสระนั่นเอง อนุมูลอิสระเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นขยะเนาะที่แบบว่าอยู่ในร่างกายตามเซลล์ต่างๆ เป็นแบบตกค้างในร่างกายประจำอยู่แล้ว อันเนี้ยเวลาดีท็อกออกไปเราจะสดชื่นขึ้น นอนหลับลึกขึ้นนะคะ แต่ว่าทั้งสองสูตรเนี่ยทั้ง chelation และ Signature อันเนี้ยสามารถที่จะแบบช่วยเรื่องดีท็อกแล้วทำให้ fresh ขึ้นทำให้แบบอ่อนเพลียเหนื่อยล้าดีขึ้น แล้วก็ยังช่วยเรื่อง long term COVID ได้ด้วยทั้งสองสูตรเลย และที่สำคัญช่วยเรื่อง PM 2.5 ได้ แต่ Signature ต่างตรงที่อย่างที่บอกก็คือจะดีท็อกได้ทุกๆอวัยวะ แล้วก็ทั่วๆ แต่ว่า chelation เนี่ยจะเป็นสูตรเฉพาะของเขาอยู่แล้ว ก็จะดีท็อกพวกเน้นโลหะหนัก แล้วก็เน้นกลุ่มโรคเฉพาะอย่างเช่นแบบโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ หรือว่าเน้นเอาโลหะหนักออกนะคะ ก็อย่างที่ได้พูดในคลิป chelation ของอันที่แล้วนะคะ